สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีแม่หน่อยครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ย แดดแม่ พ่อแม่เอ้ย เอ้า
เปรี้ยงเลย
อันนี้น้องสาวเจ้าบ่นี่ นี่ สวัสดีครับ มีผู้บ่าวไปนี่ เมียข่อยบ่มา ข่อยจีบได้บ่นี่ ฮะ
เอาผู้สาวมาจากทางไหน
เออ มีผู้บ่าวไปครับ
บ่จ้า
โอ้ โสดอยู่ พอดีเมียข่อยบ่มา เออ แม่น กินกันจ้อยๆ เลย เอา แม่นหยังเนาะพ่อครัว งึกงักงึกงักอยู่ทางนี้ สวัสดีพี่เอกครับ
ครับ
สวัสดีครับ เฮ็ดอีหยังพ่อเอก
เฮ็ดน้ำพริกกะปิ พอดีมีอันบักสะตอนะ
เอาพอดีเลยพี่น้อง เอ้ย ข้าวบ่ทันได้กินน่ะ ฝากท้องพ่อเอกนี่แหละมื้อเนี่ย
มีสะตอกับกะปิพอดีกับทอดไข่นำ
พ่อครัวหัวไป แต่ก็เพิ่นว่าพ่อเอกเฮ็ดกับข้าวแซ่บหลายบ่ดิ ไปใส่ลิงหน่อยหลับ
หลับ
นอนแล้วพักผ่อนกายา
วันหนึ่งไฟดับหมุนออกมาปานปูออกจาก
ทอดไข่ใส่ผักขาพี่น้อง
นี่บ่ ไฟดับ ออกมาทีละคนละคน หมุนออกมาทีละคน อยู่ในฮูน่ะ
ไฟยังดับ
ไฟมันดับอยู่นี่นะ มันฮ้อน ก็หมุนออกมาทีละคนทีละคน แล่นออกมาจากฮูก็เลยว่าไปอยู่ อย่าออกมาอยู่ในฮูล่ะ ก็เลยว่า มันฮ้อน นอนบ่ได้ หมุนออกมา หมุนออกมาเป็นตาหัวแห้งเลย
<laughs>
หัวคืออีปูเอาไต่ออกจากฮู
วันเช้านี่เห็นพากันไปเบิ่งบ้านไหม
แม่นจ้ะ พาน้องไป
ตื่นขึ้นมาแชร์เพลง
แม่น
แล้วก็ โอ้ แต่ว่าม่วนแฮงเนาะแม่หน่อย
กินข้าวม่วนอยู่บ่
โอ้ ก็ม่วนแหล้วเนาะ
ผู้ใดล่ะร้อง
เจ้าคิดว่าทางใดเขาเจ้าฟังแล้ว
ผู้ใดร้อง อีน้อยๆ อันบ่
ลูกไม่ใช่หน่อย
อีน้อยๆ มันเป็นไผ
<laughs>
ม่วนอยู่จ้า
ม่วน ม่วน
พ่อโจสุดยอดเลย ลบคำสบประมาทแม่หน่อยได้ สุดยอดจ้ะ
สุดยอดเลย ตอนนี้จักวิวแล้วบี คอยเบิ่งดู พี่น้องก็ตอบรับอย่างดี แต่ว่าเพลงก็ม่วนอีหลี
ป๊าด 420,000 แล้ว
จักชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง 4 แต่ติดมาแรงไป
ยัง
ยังเนาะ เอาพี่น้อง แต่ว่าข่าวการเมืองป๊าด 1 วัน 2 ล้าน 3 ล้านวิวพู้นเหรอ ข่าวการเมือง ช่วงเนี่ย
มันเกี่ยวหยังกับการเมือง
เอา ก็คืออันติดมาแรงแหม เขาก็ต้องไปแข่งกับช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น มันค่อยติดมาแรงได้เด้ ยอดวิวอะ
โอ้ยหอมแต่ไข่ หอมใหม่ๆ
บ่ทันได้ทอด
บ่ได้ทอดอยู่หอมแท้ตะดู
ไข่ใหม่มโนราทอดไข่
ไข่ว่าได้ทอด
ข่อยบ่ได้ทอดหอมแท้พะนั้นย่องผัวแม่โอ้ยบ่ผิดกันจักเที่ย
มโนราทอดไข่
เพราะมันข่อยกับบอสโจละย่องตะกันบ่ผิดกันจักเที่ย
ไข่ใหม่ไข่ใหม่
เอาพริกสดบ่มีบ่
แต่ได้หมอบปะล่ะ
เบิด กับพี่ไปใส่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ติ๋มอ้าวว่าแม่นนอนสวัสดีครับเฮ็ดอิหยังแม่
เมียนของพับผ้า
เมียนของ
แล้วว่าแล้วสิมานี่เที่ยนึงอยู่ก็เลยบ่เอาของไปหมด อันนี้เพิ่นยกของให้ละ
หากับพี่บ่เห็น
เด็กน้อยวันนั้นอยู่พุ่น
ครับ ไป มากระบีครับ ถือกินทอดไข่พ่อเอกไปฮอดในเมียงศรีสะเกษพุ่นน่ะ โชว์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 แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ไปถือกล้องให้ว่าทันแล้ว
พี่น้องเฮ็ดอันแบบนั้นได้เลยพ่อเอก
เฮ็ดหยัง
ที่เจ้าของเฮ็ดกันได้
ที่ไข่กลางอากาศอะ โยนขึ้นความใช้พื้นบับมันติ
อย่ามันบ่ได้กิน
<laughs> นี่ครับ เมนูง่ายๆเมนูไข่ ใส่ผักขา เอาไว้อย่างละสร้าง เจ้าคือบ่รอแดดเบิดกันก็เฮ็ด <laughs> เจ้าบ่ฮ้อนบ่ <laughs> กำลังเฮ็ดสั้นร้อยครับสั้นตากอากาศพี่น้อง
รอขึ้นไปเบิ่งก่อน
ฮะ
บันไดแล้วเลย้
โอ บันไดแล้วเหรอแม่ นี่อย่างงามเลยบี ฮะ โอ้ก็ให้มันแล้วก็ค่อยกินเถอะ กินข้าวทั้งเทิงบ่พะนะ เอ้ยอย่างงามเลยพี่น้อง ขึ้นได้เล่นบ่ครับเนี่ย นี่
เห็นวิวชัดเจนเลยล่ะ
บู๊อย่างดีเลย บุญละพี่น้องบรรยากาศ สุดยอดเลย บรรยากาศยามค่ำ แดดลมล้มตกนี่โอ้เป็นตะนั่งพุ่นเหรอครับอย่างเทิงนี่ อันนี้มุ้งบ่ครับหรือว่าบ่มุ้ง
มุ้งครับ
โอ้มุ้งอยู่เนาะ แต่ว่าปล่อยเป็นโล่งๆ เข้าท่า เข้าท่าครับ ศรีสะเกษสร้างบ้าน ห่วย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  เป็นสิ
หันหลังลงแล้วครับ
ฮะ
หันหลังลงแล้ว
<laughs> ถือกล้องพร้อมนี่แหล้วสำคัญวะน่ะ เอ้ย อย่างงามเลย อย่างดี อย่างดี
แต่ก่อนอุ๋งอิ๋งก็จังซั่นล่ะ ก่อนสิได้สบาย
แม่น้อยหาข้าวไปกินเทิงพุ่น
จ้า
เออ
หาให้
พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันฮ้อนกินได้
เราสิขึ้นไปกินแม่นบ่
โอ้ นี่แหละ ไปกินข้าวฮ้อนๆ มาติ
แม่น กินข้าวฮ้อน
<laughs> โอ้ บรรยากาศดีแฮงมาเทิง เดี๋ยวไปเห็นตรงไฮ่ตรงนาหมดเลย
เห็นตะเวนบ่
บ่เห็นแต่อีเกิ้ง
คือว่าเอาอันใบไม้ไปปลูกตะเวนมันยังฮ้อน
เห็นแต่แสง
มีอันนั้นอยู่เด้ มีข้าวปุ้นอยู่เด้
บ่ ข่อยบ่ค่อยมักปานใด ข่อยกินข้าวกับสะตอเจ้านี่แหละ
เดี๋ยว เอาพริกบ่เห็น
พริกกะปิจิบ่เนี่ย
พริกกะปิ บ่มี เบิดบ่
มีเปิดหน้าเพจให้เนี่ย ฝากเพจพี่น้องก่อน ฝากเพจ
พริกสด
โอ้ย พริกสดบักหลายนี่ ไปตำเบิดนี่เต่า
เอาอยู่บ่ครับ
แล้วจบคลิปนี้เลย พาไลฟ์สดทางเพจครับ ฝากเพจพี่น้องนำ
เอ้า คือบ่เห็น ตรงเพจนะมันคือบ่ขึ้น
นะครับ ฝากเพจด้วย
ข้าวโพดนี่ นอนข้าวโพด แซ่บเลย
จ้า
เดี๋ยวไปซื้อพริกแป๊บนึง
แห้ง
พริกบ่มี
แป๊บนึงนะครับ
หลายเลยจ้ะ ของใหญ่บ้านทุกมื้อก็ไม่ที่เขาที
นี่ฝากเพจใหม่พี่น้องนำครับนี่ เพจนี้
เทื่อนึงมาเก็บไอ้ของออกจากร้านมันหลายอยู่
นี่ครับ
ยามนี้กลับไปบ้านมัน
เสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ ลำเพลิน OFFICIAL ป้าคนติดตาม 7,400 แล้ว เปิดได้ 1 วันครับ
เท่าไหร่แล้ว
7,400 แล้ว
ปาด มาแรงแซงทางโค้งเลย
รูปโปรไฟล์เป็นรูปผมถ่ายคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่รูปโปรไฟล์เป็นแบบนี้ครับ ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามเนี่ยแล้วก็กลุ่มปิดเฮาครับ รอบนี้ 18 19 20 21 22 ครับ ห้ามื้อ 360 บาทเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่เพิ่นตื่นเต้น ถึงบ่มีคนประกบนำก็เลยสีตกเข้ามาจักหน่อย มื้อนี้ครับ คอยถ้าเบิ่ง เข้าไปเบิ่งในกลุ่มครับเพลงใหม่
นางว่านางสะดุด สะดุดอันนั้นแล้วนางหลง
สะดุดตอนแรกน่ะ
สะดุดกระโปรงก่อนแล้วก็บ่มั่นใจเลยบัดนี้
บ่แม่นสะดุดอิหยังเกาะอันที่มันเป็นตออยู่เทิงนั่นเทิงเวทีน่ะ
อืม
สะดุดเหล็กกันบ่
บ่แม่นสะดุดกระโปรงแม่นนางสะดุด
อ๋ออันฉาก
นั่นล่ะสะดุดแล้วบัดนี้ก็ตกสะเพอเลยตกใจพุ่นน่ะแม่ถามแล้วว่าเป็นหยังคือหลงเนี่ย
ที่หม่องบันได ย่านล่ม
ตกใจ แล้วอีกอย่างหนึงก็บ่มีคนไปประกบนางเคยอยู่แบบนั้นนะ
บ่ จ้ะ
เพิ่นอยากให้
แล้วสะดุดแล้วหน้าตกขมาแบบหน้าแบบ
แม่น
ครูเพิ่นก็อยากให้ย่างคนเดียวแบบสง่าสง่าแต่ว่านางก็บ่ทันได้แข็งแรงที่พออี
ตกใจ
แม่นอยู่แม่นอยู่จ้ะ
รองเท้ามันสูง
ก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
บ่เป็นหยัง
น้องผิดพลาดมื้อนี้น้องแก้ไขใหม่น้องว่า
ครับ เอาฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามเพจ
เนาะดรสมพงษ์
ใช่ล่ะ มันอยู่ติ
ดร
มันอยู่ติไปหน่อย
นี่ เอ็ดเป็ดอยู่นั่นดิ
เด้ โอ้นี่เด้
ไหน
นี่
แต่ละดรสมศรีข่อย สงสัยอยู่ในหลืบ ดรสมศรีสิอยู่ในนั้น
เดี๋ยว
ดรสมพงษ์ออกมาก่อน
นี่ เอ๊ะฝนตกก็บ่ไปเนาะรู้จักหม่องอะเนาะ นี่
ดรสมพงษ์ สงสัยสิขึ้นมาเบิ่งคนไข้
โอ้พื้นเว้ามันกำลังพอขวาแล้วทำอย่างไม่หน่อย
แน่แน่แน่บ่อย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นจ้ะบ่ได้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 
ฮะ บ่
บ่ได้ บ่ได้เด็ดขาด
เอาบ่ขวาก็บ่ขวาซะเลย
บ่ผ่านมายังเรียนมาหลอกกินแต่กู
บ่าวเอกไปแล้วบ่
ไปแล้วไปเห็นผู้สาวงามมื้อเช้านี้มาโอ้เพิ่นถ่ายเอาว่าซั่น
อยู่ไส
อยู่นี่ล่ะ ผู้สาวงามมามื้อเช้านี้ บ่ฮ้อนบ่คือบ่มีเหงื่อ มันหน่อยคือเหงื่อเต็มอยู่
พอดีดีเลยจ้ะบ่ฮ้อนปานใด
อาบน้ำมื้อนึงนี่เด้
แม่หน่อยย่างดูเนาะ
แม่อาบน้ำมื้อนึงนี่เด้
แม่หน่อยย่างแต่แบบนี้มันเป็นหญ้าแตกเลย
เดี๋ยวสิย่างอีก เพิ่นเห็นผู้สาวมาผู้สาวผู้บักงามหนึ่งมาจากอันบริษัทอิหยังที่ขายกระเบื้องน่ะนะ โอ
เสียวกระเบื้อ้งติ
ยเพิ่นบริการน้ำว่าซั่นเด้เว้าพื้นเพิ่นได้นี่เบิ่งเอาเด้อเว้าเองเด้อเว้าพื้นเราได้นี่ เพิ่นเห็นผู้สาวมาเพิ่นก็โอ้ยบริการน้ำอย่างดี อันให้ดอกไม้เขาพร้อมได้เอาดอกไม้ร้านไปมอบให้เขาพร้อมเด้
เป็นจังซั่นแต่ใดเป็นจังซั่นแต่ใดเพิ่นผู้เนี่ย
เออดอกไม้ลูก
เห็นบ่ได้ดอก
เอาไปมอบให้เขาพร้อม
ใครในแต่ผมนี่ล่ะบ่เป็นคือหมู่
บ่ บ่โอ้ดีเลยพ่อนุ่นคือดีเลยว่ะ
นี่ดีตัว
ดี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 
แม่หน่อยเหลียวบ่กล้องแน่
พ่อนุ่นคือดีแท้ ดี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 พ่อนุ่นนี่โอ้
นี่ดีมันหาด้วย
ดีหอมดีหอม
เดี๋ยว อีหลีด้วย คันคนฮู้ผู้ดีจังผมบ่เป็นตาไปแต่งเมีย เป็นตาเมียมาแต่งเอาพุ้น
แม่น โอ้ย ดีค่ะ สุดยอดเลย
เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้ากันหลายไปจีเหงา <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ พุ้นล่ะ เดี๋ยวอีไลฟ์สดกินข้าวกับพ่อเอกแม่หน่อย ครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ